น้อยครั้งมากที่จะมองว่ามึงยังห่วยอยู่อะแดนมัน ใช้คำว่าความไม่ work ในนิสัยของเราเมื่อก่อน ดีกว่า ก็คือเวลาเราประสบความสำเร็จอะเราเราก็ชื่นชมทั้งตัวเราเองว่ามันเจ๋ง เราก็ชื่นชมทีมงาน เราก็ขอบคุณทีมงานนะแต่เวลาเราเราพลาดอะในช่วงแรกๆอะเราจะโทษ สิ่งต่างๆ มากมายที่มันไม่ใช่ตัวเรา น้อยครั้งมากที่จะมองว่ามึงยังห่วยอยู่อะแดนมัน เรากลายเป็นคนแบบนั้น เรากลายเป็นคนแบบไม่รับผิดชอบใน
อืมอืม
ในชีวิตตัวเอง แล้วก็เวลาพลาดแล้วก็ พยายามโทษสิ่งนู้นสิ่งเนี้ย ข้อเสียมากๆเลยมันก็คือมันทำให้เราแก้ไขแบบเราไม่มีพลังในการ เปลี่ยนแปลง สิ่งใดเลย เพราะว่าการเราโทษดินฟ้าอากาศมันคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ในชีวิตทั้งนั้น แต่พอโตขึ้นเราก็เรียนรู้ว่าเรียนรู้ศัพท์ศัพท์หนึ่งที่เรายึดไว้ปะกลางหน้าอกเราก็คือรับผิดชอบ ในวันที่เราทำบางอย่าง ผิดพลาด เราก็บอกว่าผมผิดเอง เมื่อเรารับผิดชอบปั๊บเราก็ยังนั่งคลี่ได้ว่าโอเค มีอะไรที่เราปรับปรุงแก้ไขได้บ้างที่ตัวเราเอง แก้ไข แล้วก็เติบโต แก้ไขแล้วก็เติบโต
อืม
มาเรียนรู้ต่อไป
พื้นที่แห่งการเรียนรู้และส่งต่อแรงบันดาลใจ กดติดตาม Lesson B กันไว้เลยนะครับ